สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันสูตรสามตัวบนนะคะ สูตรที่สามนะคะสามตัวบนตรงแปดชุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายการพนันทุกชนิดนะ เอฟ ซี สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะส่วนที่เรามาตั้งนะคะ อ่ามาดูกันนะตรงนี้ค่ะหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะแสนหมื่นพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะส่วนอีกตัวนี้นะคะท้ายคอสองนะคะท้ายคอสองที่เรามาตั้งค่ะส่วนตัวนี้เป็นหน้าคอหนึ่งนะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะท้ายคอสองนะคะ มาบวกกันเลยนะ เอาสองมาบวกสามบวกสามนะคะก็เป็นแปดค่ะ แปดเก้านะคะหลักร้อยจะมีอยู่สองสูตรค่ะสี่บวกสี่เป็นแปดค่ะเอาแปดบวกห้าคงที่นะคะ สามสี่แปดค่ะอ่ะอันนี้ชนกันอยู่สองตัวนะคะ เอาสามมาบวกสามบวกสามเป็นเก้าค่ะเอาเก้ามาบวกหกนะคะก็เป็นห้าค่ะ ห้าหกค่ะอันนี้หลักสิบนะคะ เอาห้านี้มาบวกสามนะคะก็เป็นแปดค่ะ แปดศูนย์สองสี่นะคะอ่ะเดี๋ยวจับคู่ก่อนนะ อันนี้จับคู่เสร็จนะ เอฟ ซี พี่ช้างก็คิดว่าจะมีอยู่ประมาณสิบหกชุดไม่ใช่นะก็เลยเอามานั่งเขียนติดกันซะละนะ อ่าไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวจะเขียนให้ดีๆนะคะอ่ามาดูงวดที่สองกันค่ะเอาห้านะเอาหนึ่งบวกหนึ่งนะคะก็เป็นเจ็ดค่ะ เจ็ดแปดค่ะ เอาหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสองนะคะแล้วบวกห้าคงที่อีกทีนะคะเจ็ดแปดสองนะคะชนกันที่เจ็ดกับแปดนะคะชนกันสองตัวนะคะเอาแปดค่ะแปดบวกห้าก็เป็นสาม บวกหนึ่งเป็นสี่ค่ะแล้วก็บวกสองเป็นหกนะคะ หกเจ็ดค่ะอันนี้หลักสิบค่ะเอาห้านี้มาบวกแปดนะคะมันลายตาอีกสี่ สามห้า เจ็ดเก้านะคะจับคู่ก่อนค่ะ งวดนี้สิบหกชุดนะ เอฟ ซี ถ้าหลักร้อยเขาชนกันสองตัวนะคะ ชุดที่เข้านะคะคือ ชุดนี้เลยนะคะ มาต่อกันงวดที่สามนะคะ เอาหกมาบวกแปดบวกแปดนะคะก็เป็นสิบสองค่ะ เอฟ ซี สองสามนะเก้าบวกเก้านะคะเป็นแปดค่ะบวกห้าอีกทีนะคะก็เป็นสามค่ะ สามสี่แปดค่ะชนกันที่เลขสามนะคะ มาดูกันหลักสิบนะคะ แปดมาบวกเก้าเป็นเจ็ดค่ะเอาเจ็ดบวกแปดเป็นห้าค่ะเอาห้าบวกเก้านะคะก็เป็นสี่ค่ะ สี่ห้านะคะอันนี้หลักสิบนะคะเอาสองบวกแปดเป็นศูนย์นะคะศูนย์สองสี่หกค่ะจับคู่ก่อนค่ะ โซนนี้นะก็เข้าที่มุมนี้เลยนะคะ เอฟ ซี อ่ะมาต่อกัน งวดที่เพิ่งออกไปค่ะ นะคะห้ามาบวกศูนย์บวกศูนย์นะคะก็เป็นห้าค่ะ ห้าหกนะคะ ศูนย์บวกศูนย์นะคะแล้วก็บวกห้าคงที่อีกทีนะคะก็เป็นห้าค่ะ ห้าหกศูนย์ค่ะ เอฟ ซี ชนกันที่ห้ากับหกนะคะเอาสามมาบวกสองเป็นห้านะคะแล้วก็บวกศูนย์นะคะบวกเก้านะคะก็เป็นสี่ค่ะ สี่ ห้านะคะ มาหลักหน่วยค่ะหนึ่งมาบวกสามนะคะก็เป็นสี่ค่ะสี่หกแปดศูนย์ค่ะจับคู่แป๊บนะคะ สูตรมันเยอะเกินไปอะลายตานะ เอฟ ซี ช้างก็เลยต้องคำนวณช้าๆนะคะ อ่ะอันนี้นะคะ คุณนี่เลยนะคะ เอฟ ซี สูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่นะคะ อ่าเดี๋ยวเราเอาไปเทียบชนกับสูตรสองตัวบนของเราสูตรเก่านั้นนะคะเราก็คำนวณหลายสูตรแล้วค่ะ เอฟ ซี เราก็เอาไปเทียบชนกับหลายๆสูตรนะคะเออจะได้มีตัวเน้นเนาะ ก็จะได้ลงทุนน้อยๆนะคะ อ่าสูตรใหม่นะคะฟังให้ดีๆนะ อ่ะเอาสี่นี้นะมาบวกศูนย์บวกศูนย์นะคะก็เป็นสี่ค่ะ สี่ ห้านะคะเอาเจ็ดนี้บวกกันสองครั้งนะคะก็เป็นสี่ค่ะบวกห้านะคะก็เป็นเก้าค่ะเก้าศูนย์สี่ค่ะชนกันที่สี่นะคะงวดนี้โชคดีหน่อยนะ มาดูหลักสิบค่ะเอาหกค่ะมาบวกเจ็ดเป็นสามบวกศูนย์เป็นสามบวกสามเป็นหกค่ะ อ่ะหกเจ็ดนะคะมาหลักหน่วยค่ะเอาศูนย์มาบวกหกก็เป็นหกค่ะ หกแปดศูนย์ อ่ะสองนะคะ ไม่รู้ว่าสูตรดับบนของเราจะดับเอาอยู่ทุกสูตรหรือเปล่านะคะพี่ช้างก็เกรงว่ากลัวเขาหลุดนะเราก็ต้องเอาติดติดไว้บ้างนะคะที่เขาไปชนกับเลขดับนะคะเดี๋ยวพี่ช้างจับคู่ก่อนค่ะ อ่า เอฟ ซี จับคู่เสร็จแล้วนะ เอ่อทำไมพี่ช้างถึงเอาเลขห้านี้เอามาจับคู่นะคะเราก็เลยอาจจับเผื่อเข้าไปนิดหนึ่งนะคะเอาเป็นตัวกันนะคะชอบก็เอาไม่ชอบก็แล้วแต่นะคะถ้าไม่ชอบเราก็เอาที่หลักร้อยที่เขาชนกันก็คือแถวด้านบนนะคะอ่าอันนี้ก็ลองเอามาจับเผื่อเข้าไปเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ เอฟ ซี เราก็เอาไปเทียบชนกับหลายสูตรนะคะเดี๋ยวยังจะมีอีกสูตรที่จะเป็นสามตัวบนโต๊ดนะคะเอาไปชนกับสูตรอื่นๆนะคะจะได้ตัวเน้นๆเนาะส่วนอันนี้ก็น่าจะแบบนี้ไปก่อนนะคะแบบนี้ก่อนนะแบบนี้ก่อนนะถ้าสมมติเราตัวกันนะคะก็ตัวนี้นะตัวกันนะอันนี้นะ ตัวกันนะคะอ่ะอันนี้นะคะ อืมเอาย้อนหลังให้ดูนิดหนึ่งนะเดี๋ยวให้แคปนะแป๊บเดียวนะ เอองวดที่หนึ่งนะคะไปด้านบนนะคะสูตรใหม่นะคะฟังให้จบนะงวดที่สองมาแนวกลางนะคะ ถ้าหลักร้อยมีสองตัวนะคะก็อาจจะจับคู่ได้เยอะหน่อยนะ อ่าส่วนอันนี้มาแนวล่างๆนะคะงวดที่สามนะคะงวดที่สี่ก็มายังมาแนวนี้อยู่นะงวดนี้นะเขาก็มีประมาณนี้นะพบเจอเลยนะมองเห็นไหมคะ Capture ก่อนนะเดี๋ยวช้างเอาให้ดูสูตรหวยลาวนี้นะคะ อ่ะโอเคแล้วนะ อ่ะถ้าสมมุติว่าเขาจะมาจริงๆพี่ช้างก็คิดว่าลองเน้นไปที่ที่มีแบบนี้เนาะเนี่ย หกตัวนี้นะคะอ่าแล้วก็ถ้าเป็นตัวตัวกันนะคะตัวกันเราก็เน้นไปที่มีแปดมีหนึ่งอ่ะมีแปดมีหนึ่งอ่ะ เอฟ ซี อ่ะอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวกันนะคะ เออแบบนี้นะ อ่ะ ก็ลองดูนะคะเมื่อวานก็คลิปยาวเกินไปแล้วก็รีบๆนะ คนมันรบกวนเยอะนะ ก็เลยรีบแล้วก็อธิบาย อธิบายไปอยู่แต่ว่าพี่ช้างก็ตัดคลิปรู้สึกว่ามันตัดออกไปในช่วงที่ เสียงมันรบกวนนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตร ถ้าเราจับคู่ทั้งหมดก็จะมีเยอะนะพี่ช้างก็เลยไม่จับแล้วนะมีประมาณนี้เองนะคะหลักร้อยยังจะมีหนึ่งกับสามนะคะอ่าแต่ว่าสามตัวบนนี้จับให้ทุกทุกตัวแล้วนะถ้าสี่ตัวตรงนี้ไม่ได้จับทั้งหมดนะคะถ้าสี่ตัวตรงนะคะก็เราก็เน้นไปที่มีแปดมีหนึ่งอ่ามีแปดมีหนึ่งนะ อืม มีแปด ก็แล้วแต่นะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกอะไรเนาะ เออ อืม ประมาณนี้ก่อนหรือเปล่า เอฟ ซี ประมาณนี้ก่อนนะถ้าสมมติเราส่งตัวล่างนะคะนะคะ เออ ลองเอานี่นี่นี่นะลองเอาไปเล่นดูแล้วแต่ เอฟ ซี ก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะ ประมาณนี้นะวันที่ยี่สิบสองไม่น่าจะทันแล้วเนาะตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มแล้วนะ เออกว่าพี่ช้างจะลงคลิปอีกนะคะ ก็เอาตัวที่ติ๊กสีปากกาสีแดงเนี่ยเอาเป็นตัวเด่นก็แล้วกันนะคะ โอเคนะคะวันนี้เลยนะคะใกล้จะออกแล้วนะพี่ช้างก็จะรีบลงคลิปก่อนนะเดี๋ยวต้องมาตัดต่ออีกมันจะช้าตรงนี้แหละค่ะ อ่ะประมาณนี้ก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ